นางสงกรานต์ปีนี้ขี่ควาย
เราชาวนาอยู่กับควาย
ไปหาควายไปหาควายเนื่องจากนางสงกรานต์ปีนี้นะคะขี่ควายเราก็ต้องจัดเต็มนะคะจะใช้ CG ไม่ได้เพราะระดับสะบัดแปรงเนี่ยทุกปีก็ทำถึงจริงๆไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ปีที่เราขี่ครุฑและปีต่อมานะคะก็เป็นนางสงกรานต์ที่ขี่เสือแต่ปีนั้นโควิดระบาดหนักมากเราก็เลยขี่วัคซีนลายเสือจริงๆปีนั้นเป็นปีเดียวเลยที่ต้องใช้ CG เพราะว่าเป็นยุคที่ห้ามออกไปไหนขาดการติดต่อจากผู้คนและทีมงานและปีต่อมานะคะนางสงกรานต์ขี่หมูนะก็ไปหาหมูและปีล่าสุดที่ผ่านมานะคะนางสงกรานต์ขี่ช้างเราก็ต้องนั่งช้างมาสิคะล่าสุดปีนี้นางสงกรานต์ขี่ควายเราก็ต้องไปขี่ควายแต่ระดับนิสาจะขี่ควายธรรมดาไม่ได้นาได้ติดต่อควายยักษ์เอาไว้เชือกหนึ่งที่อยุธยาค่ะเราก็ต้องไปหาน้องกันแต่ต้องออกเช้ามากเพราะเจ้าของควายบอกว่าถ้าไปสายๆเนี่ยอากาศจะร้อนแล้วควายจะหงุดหงิดขวิดตายได้ถึงแล้วฟาร์มควายยักษ์หลังจากเดินทางมาประมาณเกือบ2 ชั่วโมงนะคะเรากำลังจะไปหาน้องกันว่ามันจะเป็นควายยักษ์สักขนาดไหนเจอแล้ว ใหญ่มากเฮ้ยจริงๆนะอ๋อนั่นคือควายธรรมดา นั่นคือควายธรรมดาแต่นี่คือควายยักษ์สมมติถ้าเป็นกระเทยตัวแม่เนี่ยก็คือนิสาอันนี้สถาปนาโดยตัวเองนะแต่ถ้าจะเป็นควายตัวแม่เนี่ยก็ต้องเป็นควายตัวนี้เท่านั้นสวัสดีครับ วันนี้เราถ่ายแบบด้วยกันนะ พี่เทพหนูถามหน่อย
อ๋อ
เคยมีคนถ่ายแบบกับน้องมาคะ
ยังไม่คนแรกเลย
ตื่นเต้นแล้วน้องจะดุไหมคะ
ดุไหมเดี๋ยวค่อยดูกัน
<laughs> นี่เอาจริงถ้าน้องขวิดหนูทีเดียวหนูตายเลยนะ
เพราะว่า เขาไม่เคยถ่ายแบบเลยไง
แล้วน้องตัวใหญ่ขนาดนี้ได้ไงคะใหญ่กว่าควายปกติมั้ย
ก็เขาใหญ่ตามพันธุกรรมของเขาเพราะว่าพ่อแม่เขาก็เป็นควายใหญ่อยู่แล้วครับ
อันนี้กี่ขวบคะ
5 ปีครึ่ง
5 ปีครึ่งแล้วควายนี่ปกติเวลาเรียกชื่อเขาเขารู้เรื่องไหมคะ
รู้เรื่อง
เพชรซาอุจ๋าเพชรวันนี้ถ่ายแบบกันนะ พี่ว่าหนูจะขอจับเขานิดนึงได้ไหมคะ วันนี้เราถ่ายแบบด้วยกันนะ โอ้ยพอใกล้ๆเราไม่ได้น่ากลัวเลยอะโอเคถ่ายแบบกันนะ ขออย่างเดียวอย่าสะบัดพี่นัทนะและสาเหตุที่เราต้องมาเช้ามากนะคะเพราะว่าพี่เทพบอกว่าน้องอ่ะถ้าร้อนอาจจะหงุดหงิดง่ายก็เลยต้องมาถ่ายแบบกันเช้านิดนึงตอนนี้เราก็ทำความรู้จักกับพี่เพชรในระดับหนึ่งแล้วพี่เพชรเดี๋ยวพี่นัทไปแต่งหน้าแต่งตัวแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายแบบกันโอเคนะ โอเคขอบคุณครับ สะบัดแปรง ตามธรรมเนียมของช่องสะบัดแปรงนะคะเมื่อถึงเทศกาลสงกรานต์เราก็ต้องแต่งเป็นนางสงกรานต์ซึ่งในปีนี้นะคะนางสงกรานต์ก็คือทดา นางกิมิทาเทวีเดี๋ยววันนี้เอาให้เหมือนเป๊ะทุกกระเบียดนิ้วตั้งแต่หน้าผมชุดยัน prop ยันสัตว์เลี้ยงพาหนะเลยก่อนที่เราจะไปเริ่มแต่งฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe เพราะว่าถ้าครบ2ล้าน sub เมื่อไหร่ meeting เจอกันแน่นอนแค่ใดผมก็ร้อนแล้วอะแต่ว่านางสงกรานต์ปีนี้นางกิมิทาเทวีอะคือนางปล่อยลอนวือไงแต่จริงๆนะอยากถามว่าตอนนางปล่อยผมอะมีลอนคายปะหรือมีแบบหลังเปียกปะเพราะแบบอากาศช่วงสงกรานต์ร้อนมากแต่เพื่อความปังมากพี่นัทเราต้องเป๊ะทุกจุดแต่แดดแรงขนาดนี้ทากันแดดหน้าเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมทากันแดดปากด้วย Lip It Everyday Sun Balm เป็นลิปมันไม่มีสีราคา SPF สูงถึง 15 PA บวกบวกที่สำคัญแบรนด์ Lip It น่ะเขาขึ้นชื่อเรื่อง Liplicious คือลิปบวก Delicious ปากสวยแล้วต้องอร่อยด้วยอันนี้เป็นรสชาติองุ่นเขียวค่ะใครที่บอกว่าอุ๊ยกำลังมองหาลิปมันไม่อยากออกสีเราก็ได้เป็นกันแดดในตัวนะคะนี่ Lip It สามารถหาซื้อได้ที่วัตสันแล้วด้วยตอนนี้มีโปรอยู่จาก169เหลือเพียงแค่143 บาท ปากหอมมาก คือตอนนั้นเราต้องแข่งกับเรื่องของอากาศนะคะเพราะถ้าร้อนเนี่ยไม่ใช่แค่นัดหยาแต่น้องเพชรอุทัยอ่ะอาจจะหงุดหงิดโมโหและขวิดเราได้ นอกจากนางสงกรานต์ปีนี้ขี่ควายเราจะมาเล่าเรื่องควายควายกันค่ะ เคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงใช้คำว่าควายมาเป็นคำด่าที่เรานำคำว่าควายมาเป็นคำด่านะคะเพราะเกิดจากควายเนี่ยเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่มากและมีพละกำลังเยอะมากแต่มันกลับยอมทำตามคำสั่งของคนซึ่งคนเนี่ยตัวเล็กกว่ามากกำลังก็น้อยกว่ามากแต่ควายกลับยอมให้ถูกชักจูงบอกให้เดินไปทางไหนก็ไปบอกให้ทำอะไรก็ทำก็เลยนำมาเป็นพฤติกรรมที่เราเอาไว้เรียกสำหรับคนที่มีกำลังมากแต่กลับเชื่อฟังคนที่มีกำลังน้อยกว่านั่นคือที่มาของการที่เราด่าคนว่าควายในปัจจุบันนะคะคำด่าเนี่ยก็ถูกบิดเบือนไปจากความหมายเดิมเช่นพอเราเจอคนที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยกลายเป็นว่าเราก็ด่าว่าโง่เป็นควายโง่เหมือนควายแต่มองอีกมุมอะควายไม่ได้โง่หรอกแต่ดูใจดีอะนึกภาพนะการที่เราเป็นอะไรที่แบบมีกำลังเยอะมากๆอะแต่เรายอมทำตามอีกคนหนึ่งที่บอกไม่ใช่เพราะเราโง่แต่เพราะเราแค่เป็นคนที่อ่อนน้อมแล้วก็เชื่อฟังคนอื่นง่ายอะไรเงี้ยโง่ก็คือโง่สำหรับนายคือเวลาด่าใครว่าโง่คือโง่คือโง่อะเนอะปะแต่ไม่ได้แบบโง่เหมือนควายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าควายเนี่ยโง่จริงๆหรือเปล่า และระหว่างที่นัทแต่งตัวนะคะน้องเพชรก็ต้องแต่งตัวเหมือนกัน
คือชุดน้องก็มาเต็ม ไม่สวยหรอ
โล่งใจนะคะตรงที่น้องเพชรยอมแต่งตัวและหน้าผมนะก็กำลังจะเสร็จละ 99% ขั้นตอนสุดท้าย นี่ Lip It Tint Me Healthy Balm นะคะ ลิปมันที่มีสีและเนี้ยเป็นรุ่น Raspberry สีก็จะออกชมพูชมพูเพราะนี้เราจะเป็นกิมิทาเทวีแบบหวานฉ่ำแกดูสีดิเป็นสีชมพูธรรมชาติมากนี่ปากล่างนะปากบนจะมีความคล้ำกว่านิดนึงเห็นปะเป็นลิปมันที่แบบสีธรรมชาติเติมความอวบอิ่มให้กับริมฝีปาก พร้อมแล้วค่ะไปแต่งตัวกันและ costume วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่วาวมากนะคะจากห้องเสื้อนะคะ
หงสาวดีเชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่แต่วันนี้เรามาถ่ายที่
อยุธยา
ก็คือต้องขอบคุณพี่วาวแล้วก็ทีมหงสาวดีมากเพราะว่ายอมบินจากเชียงใหม่เพื่อมาแต่งตัวให้นัทที่นี่เดินทางกันเป็นวันเนาะ
ใช่
ข้ามวันมาเพื่อ dress up กันอันนี้ซึ่งเครื่องทรงของนางกิมิทาเทวีนะคะทรงเผ่ารัฐทัดดอกจงกลนีอาภรณ์แก้วบุษราคำภักษาหารกล้วยน้ำพระหัตถ์ขวาทรงขันและพระหัตถ์ซ้ายทรงพินเสด็จมาเหนือมหิงสาหรือว่าควายเป็นพาหนะและเครื่องของเรานะคะนี่ก็จะเป็นเกี้ยวยอดแล้วก็ตกแต่งให้แบบมีคริสตัลสีชมพูทั้งหมดเลยเพื่อ match กับ total look วันนี้แกฉันไม่ได้จะขายฟิโลเน่นะ
สีชมพูขนาดนี้ไม่ได้ขายฟิโลเน่
และนี่ก็คือดอกจงกลนีค่ะ เป๊ะ ทาดา 99% ค่ะเพราะอีก 1% ต้องมีนี่ด้วยฟิโลเน่พลัสนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นทั้งอาหารผิวแล้วก็ฮอร์โมนจากธรรมชาติและรวมถึงเป็นเคล็ดลับความสวยความละมุนของนั้นเองที่ทานมาต่อเนื่อง7ปีแล้วแล้วตอนนี้เราก็ปรับสูตรเป็นสูตร plus นะคะก็จะมีส่วนประกอบทั้งหมด12ชนิด10ชนิดเนี่ยจะเป็นเรื่องของผิวโดยตรงผิวลื่นขึ้นรูขุมขนเล็กลงความมันน้อยลงการเกิดของสิวน้อยลงนะคะและอีก2ตัวก็คือเรื่องของฮอร์โมนจากธรรมชาติที่ทำให้รูปร่างของเราเนี่ยมีความละมุนนีก่อนถ่ายแบบวันนี้นายก็ต้องทานฟิโลเน่ plus 2 เม็ดค่ะจะได้สวยปัง 100% แล้วก็ถึงเวลาที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือการถ่ายแบบกับน้องเพชรหรือว่าควายและไม่ใช่ควายธรรมดานะแต่เป็นควายยักษ์และการถ่ายรูปวันนี้นะคะก็ถ่ายกับพี่ต่อสวัสดีค่ะ ทุกปีผูกขาดรูปนางสงกรานต์คิดว่าหนูจะขี่ควายสำเร็จไหม
น่าจะได้นะครับ <laughs> มันสูงมากเลยนะโอ้โหตัวใหญ่มาก
ใน worst case เนี่ยเราคุยกันว่าอาจจะแบบตัดต่อแย่แต่ส่วนตัวนั้นอยากจะถ่ายให้มันขี่จริงๆก่อนอะถ้ามันไม่ได้ค่อยตัดต่อน้องพี่ต่อ worst case คือหนูล้มลงมาแล้วแบบกระดูกหักอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยตัดต่อเอา พี่เพชร กลัวนิดนึงแต่ตื่นเต้นมากกว่าแล้วก็สัมผัสได้ว่าน้องเพชรแบบค่อนข้างจะเป็นมิตร หนูอยากรู้ว่าพี่เทพว่าน้องควายตัวหนึ่งเนี่ยราคาประมาณกี่บาทล่ะคะ
มันขึ้นอยู่ที่ คนขายกับคนซื้อครับ
อ๋อ
ใช่
สมมติถ้าเป็นควายธรรมดาสักตัวหนึ่งแบบหล่อๆเลยพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์มันก็มีแต่หลักล้าน
ตัวละล้านเลยเหรอแล้วถ้าเป็นควายยักษ์อย่างพี่เพชรนี่จะเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้ ไม่มีราคา
<laughs>
ตีมูลค่าไม่ได้
โหคือเรียกได้ว่าพี่เทพนี่ก็คือโชคดีมากได้น้องมาเนาะ นั่งได้จริงๆใช่ไหม อ๋อ ตกใจ อ๋อห่างน้องแต่เมื่อกี้ความรู้สึกเหมือนอะไรปะเหมือนมีคนตี แอบยากอะ เลยหนูแค่ยืนข้างๆได้ไหมอะพี่ต่อ แบบยืนบนเก้าอี้เฉยหรือไง เดี๋ยวนะ โอเค เสร็จแล้วเป็นการถ่ายแบบที่เร็วมากภายใน5 นาทีเราต้องลงแล้ว พี่เพชรพี่นัทขอบคุณนะ เอาอย่างนี้จังหวะที่น้องวิ่งอ่ะ คือใจเสียมากแต่แบบพยายามที่จะไม่กลัวพี่วีดูเลยก็ได้ค่ะ อ่ะ อยากให้มึงอยู่บนนี้จริงๆว่ากูจะไม่ไหว ได้พี่ต่อเน้น ขออย่างเดียวอย่าสะบัดพี่นัทนะ
หืม
แต่ต้องบอกว่าโชคดีมากนะที่น้องอ่ะไม่เหยียบ
ไม่เหยียบ
เออ
ถ้าเหยียบนะละตายละ
หน้ากระแทกปะ
ไม่กระแทกเลยค่ะ
โอเคโอเค
โอเค
ภาพต้องอยู่แล้ว
โอเคพี่เบสขอบคุณนะแต่ตอนนั้นไม่เป็นไรเลยนะคะนะไม่เป็นไรเลยถ้าเหยียบคือ ตายค่ะโอเคไม่เจ็บเลยเลยไม่มีแผลอะไรเลยขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุกคนมาก ขอโทษนะจริงๆเมื่อกี้ตายได้เลยนะแต่แบบ ไม่เป็นไรเลยไม่มีแผลอะไรเลยแล้วก็
ดีหัวไม่โขก
ใช่มากสุดก็คือแค่ตกใจ โอเคเดี๋ยวเราไปดูผลงานกัน
ไม่คือมัน คือเข้ามากระโดดสูงมากอ่ะคือแบบ คือน่ากลัวมาก
คือทุกคนตกใจมากน้องดีดยิ่งกว่าม้า
ตกใจมากกลัวมาก
คุณนัทโอเคไหมคะ
นะโอเคบ้างนะไม่เป็นไรเลยมีแค่แบบฝุ่นนิดหน่อยค่ะใช่
ข้างบนแต่
เสี่ยวเหมือนกันแต่โชคดีที่แบบน้องไม่เหยียบนาทีชีวิต
ใช่
โชคดียังมีบุญเก่าอยู่นะคะ บ๊ายบายนะคะ เจอกันนะ ขอบคุณพี่เทพด้วยนะคะขอบคุณค่ะ ดีกูไม่ตาย เห็นไหมเพื่อคนดูเพื่อยอดวิวเพื่อความปังบุญเก่าเยอะมากอีดอกใช้หมดไปแล้วนะบุญนั้นนะ
สะสมใหม่เหรอ
อีกรอบคือตายจริงแล้วตอนนี้เราออกมาแบบตอนนี้ยังงงอยู่
คือมันเป็นเหตุการณ์ที่ว่าเรา snap รูปไปประมาณ10 รูป อันนั้นคือรูปเท่าที่ได้นะรูปที่ลงไปคือรูปเท่าที่ได้แล้วก็คิดว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวเผื่อยังไม่อยู่ก็เลยเอา iPad อ่ะขึ้นไปให้ดูข้างบน
คือตอนแรกนะบอกเราว่าอยู่แล้วอยู่แล้วเพราะแบบกลัวน้องหงุดหงิด
จะได้ไม่ลง
บอกอยู่แล้วอยู่แล้วแต่ทีมงานก็รู้สึกว่า
แต่วีไม่ปล่อยไง
แบบ
บอกขอเพิ่มหน่อย
ไหนๆขึ้นไปได้แล้วเพราะถ้ามันไม่อยู่แล้วลงแล้วขึ้นใหม่
ลงมันยากกว่าเดิม
ยาก แต่ว่าน้องไม่ได้หงุดหงิดเลยนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือบังเอิญว่าเก้าอี้ที่นัทเหยียบขึ้นน่ะมันไปอยู่ใกล้ขาน้อง
แล้วน้องไปเตะ
แล้วน้องเตะโดนปุ๊บน้องก็เลยตกใจ ว่าแบบอีหยังวะ
คือน้องอ่ะไม่ได้ดีดเราลงแต่ว่าน้องดีดเก้าอี้ออก
เพียงแต่ว่า กูกระเด็นลง
เราจะอยู่ข้างบนไง
แล้วแบบขอโทษพี่วาวด้วยว่าชุดพังไปเลย
ไอ
ปลอดภัยก็คือดีใจมากแล้วเพราะตอนนี้ยังช็อกอยู่เลย
หัวหัก
ยังช็อกอยู่ไหม
ยังใจสั่นอยู่
ไปเลยอ่ะ
คะ
เลยอ่ะ ช็อกอยู่ไม่ห่วงที่นาตาทิ้งไปข้างล่างอ่ะ
ก็ชดาหักแฮร์หลุดอ่ะแฮร์หลุดออกมาเป็นชิ้นเลยอ่ะ
เปิงมานะมึง แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ปลอดภัยแล้วไม่เป็นไรเลยเชื่อไหมตัวนั้นไม่เป็นไรเลยมีแค่รอยแดงแบบเนี้ย
ก็ จากเครื่องมันกระแทกไปที่ตัว
เดียว ใช่ นิดเดียวก็เรียกว่า
ถ้าใครเห็นรูปแล้วบอกว่าพี่นัททำไมปีนี้ถ่ายรูปไม่แบบปังมากพี่นัทก็มันได้เท่านั้นจริงๆค่ะมันไม่ได้แล้วมันเละ
เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าจริงๆนะต้องเริ่มกลัวอะไรบ้างละเพราะที่ผ่านมาเวลานะไปถ่ายอะไรอะไม่ว่าจะถ่ายกับสัตว์ถ่ายกับความสูงถ่ายกับอะไรเงี้ยนะจะแบบไม่กลัวเลยอะเอาเลยถ่ายเลยซึ่งหลังจากวันนี้ไปอาจจะต้อง เริ่มกลัวบ้าง <laughs> ปีหน้านางสงกรานต์ขี่อะไรนะขี่อะไรก็ได้ที่ไม่ดีดแล้ว
อยากให้ขี่อะไรรู้ปะ ขี่นกยูง
เอาอย่างไปทับนกยูงแบนฉ่ำ
ขี่นกยูง
ใช่ปะ
ใช่
<laughs>
ปี67อ่ะเราก็เตรียมนอนบนนกยูงกันช่ำก็ถ้าเห็นถึงความตั้งใจนะคะ
ฮะ
เรียนถึงความฟาดเคราะห์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เกือบเป็นตำนานแล้วไหมล่ะ
ยืนด้วย